สวัสดีครับทุกคนรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับก็คือ Honda msx นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวเก่านะครับก็คือรุ่นไฟนูนนะครับตัวเนี้ยก็หลายปีแล้วนะครับ ผมก็ได้ มีคลิปนะครับที่ผมได้ทำการ modify ตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่นะครับ คลิปเนี้ยผมก็ทำไป ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วนะครับแต่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยมันได้ผลยังไงบ้างนะครับแล้วหลังจากที่ มันมีความผิดปกติเนี่ยมาดูกันนะครับว่า ลักษณะกรองนะครับเบนซินนะครับหรือว่ากรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูกันครับผม อาการผิดปกติของรถผมตอนนี้นะครับก็คือน้ำมันมันบางนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงบางได้นะครับผมก็ทดลองเปลี่ยนหัวฉีดดูนะครับ น้ำมันก็ยังบางอยู่นะครับคือมันจะจูนเดินเบา ให้รอบมันเพิ่มขึ้นไม่ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับตัว map sensor นะครับที่ผมเคย สอนแล้วก็เคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนั้นน่ะตอนนี้ตัว map sensor เนี่ยมันสามารถเร่งได้ปกตินะครับแต่น้ำมันเนี่ยมันมาบางนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสาเหตุนะมันเกิดจากอะไรนะครับทำการถอดออกมาให้ดูนะครับว่าน้ำมันบางบางแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ดูสีนะครับเห็นไหมครับ ว่า ทั้งเขี้ยวแล้วก็ แกนในนะครับมันจะขาวเลยนะครับ นี่คือน้ำมันบางมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพกรองน้ำมันเบนซินนะครับที่หลังจากที่ผมเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับนี่คือสีของน้ำมันนะครับในกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือว่ากรองน้ำมันเบนซินนะครับ นี่นะครับดูครับสภาพสีดำมากนะครับผม เดี๋ยวถอดออกมาแล้วผมจะเทให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางฝั่งออกนะครับทางเนี้ยมันจะผ่านกรองนะครับแต่ทางเนี้ยเป็นทางน้ำมันเข้านะครับ เพราะฉะนั้นจะเททางฝั่งนี้นะครับแล้วให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ดูครับ สีน้ำมันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีพวก ผงฝุ่นนะครับ จากเดิมนะครับเป็นสี ออกขาวเหลืองนะครับ ตอนนี้ ดำมากครับ ไม่แปลกใจเลยทำไม น้ำมันมันบางขนาดนี้นะครับดูครับ สาเหตุหนึ่งนะครับผมว่ามันน่าจะเกิดจาก อตอนที่ผมไปเติมน้ำมันหยอดเหรียญนะครับ เพราะว่าปั๊มหยอดเหรียญนะมันแถวบ้านผมจะมีปั๊มเก่าๆอยู่ปั๊มหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำมันตอนนั้นหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวทำการเปลี่ยน ตัวกรองเบนซินใหม่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเปิดดูกรองเบนซินกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นคนละรุ่นกับตัวที่ผมใส่อันเก่านะครับตัวอันเก่ารู้สึกว่าจะเป็นของ Civic นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้จะเป็นตัวเก่านะครับที่เปลี่ยนนะครับมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับว่าน้ำมันออกทางไหนนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวใหม่นะครับมันก็จะมีเป็นหัวลูกศรนะครับบอกอยู่เหมือนกันนี่มันเป็นแบบแหลมๆตรงนี้นะครับ msx รุ่นเนี้ยมันมีข้อดีตรงที่กรองเนี่ยนะครับมันอยู่ด้านนอกนะครับผมมันก็เลยสามารถ modify หรือว่าเปลี่ยนเอากรองที่มีราคาถูกกว่าตัวเดิมของมันเนี่ยมาใส่ได้นะครับ ซึ่งตัวเดิมของมันเนี่ย หาซื้อยากมากนะครับ แล้วก็ราคาแพงนะครับผม เจ็ดแปดร้อย นะครับถือว่า ประมาณเนี้ยครับประมาณ หกเจ็ดร้อย หรือ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ครับคือแพงมากแล้วเราไม่สามารถดูได้นะครับว่า สภาพกรองเนี่ยเป็นยังไงนะครับดูนะครับ ดูสี นี่นะครับ เห็นไหม ไส้กรองน้ำมันนะครับดำหมดแล้วนะครับ เนี่ยจากของเดิมนะครับมันจะสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ อันเนี้ยคือเราสามารถมองเห็นได้นะครับว่ามันสีน้ำมันเนี่ยมันผิดปกตินะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่า มันผิดปกติตรงไหนนะครับเดี๋ยวลอง ใส่กลับเข้าไปดูนะครับตอนนี้ผมก็ซื้อน้ำมันมารอไว้แล้วนะครับซึ่งของเก่าเนี่ยผมก็ถ่ายออกไปแล้วนะครับผม ก็รอเปลี่ยนกรองนะครับแล้วเดี๋ยวต้องมาเช็คหัวฉีดดูอีกนะครับว่าหัวฉีดของเราเนี่ยมันตันหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับซึ่งอุปกรณ์ในการแปลงนะครับผมก็มีบอกไว้ให้ในคลิปเก่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจไปหานะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดใครใช้ Honda msx รุ่นนี้นะครับผมก็ไปหาอุปกรณ์นะครับมาแปลงได้นะครับ มันประหยัดเงินเยอะนะครับผมอ่าอันนี้ก็ ฝั่งทางออกนะครับ ก็เข้าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับทางนี้มันจะเข้าไปที่ตัวปั๊มนะครับอันนี้มันเป็นช่องที่น้ำมันออกมาจากถังโดยตรงนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้นี้รู้สึกว่าจะยาวไปหน่อย อ่าเดี๋ยวทำการตัดให้มันพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เวลาเราเปลี่ยนนะครับเราก็ซื้อรุ่นนี้มาเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดไม่มี มันก็ยัง หารุ่นนี้มาใส่ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวท่อเนี้ยเป็นขนาดแปดมิลเหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ทำการ ขันนะครับอันเนี้ยไม่ต้องขันแรงมากนะครับ ขันให้มันพออยู่นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดขันแรงมากเนี่ยเดี๋ยวท่อน้ำมันนะครับที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยมันจะบี้นะครับผม ลองขันถ้าเกิดว่ามันแนบไปกับตัวยางแล้วเนี่ยท่อยางนะครับเราก็ลอง ลองเย่อดูนะครับลองดึงดูถ้าเกิดมันไม่ขยับแล้ว เราก็พอนะครับไม่ต้องขันแรงมากนะครับของเก่าเนี่ยผมขันแรงมากนะครับมันบี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นไหมครับ นี่ขันแรงเกินไปนะครับ อ่าโอเคแค่นี้พอแล้วนะครับไม่ต้องขันแรงมากอ่ะขันอีกนิดนึง อ่ะ แค่นี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็ โอเคนะครับไม่ต้องขันแรงมากนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ นำ cable tie นะครับมามัดติด ไว้กับตัว สาย ท่ออากาศของ ถังน้ำมันนะครับเพื่อไม่ให้ตัว สายน้ำมันเนี่ยมันเขย่าหรือว่ามันเคลื่อนได้เยอะนะครับผม เนี่ยนะครับก็จะ มันก็จะไม่สะเทือนเยอะนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการทดลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสามารถเร่งได้เนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะไม่ ถอดหัวฉีดมาเช็คนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หายเนี่ยผมจะต้องถอดหัวฉีดมานะครับ โอเคเดี๋ยวมารีเซ็ตกล่องกันนะครับ ตัวเนี้ยผมจะทำเป็นลวดนะครับ ตัวเนี้ย มันจะ เสียบเข้าไประหว่าง เส้นสายเส้นสีเขียวดำนะครับ กับ สีน้ำเงินนะครับ ให้หงายขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการลบโค้ดนะครับ แล้วมันก็ต้องใช้กับ การ รีเซ็ตกล่องด้วยนะครับ อันนี้เราจะทำการลบโค้ดก่อนนะครับ อันนี้เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจเสร็จนะครับ ดึงออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่า อันนี้การลบโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เสียบตัว สายนี้คาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ แล้วเดี๋ยวมาทำการ ถอดปลั๊ก เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ เราก็จะถอดออกนะครับ ถอดปลั๊กออกมานะครับ แล้วก็เอาตัว ลวดนะครับที่เหมือนกันนะครับ ทำไว้ในลักษณะเดียวกันนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปตรงช่อง ขั้วนะครับ ตรงขั้วไฟนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจแล้วให้เสียบ ตัว เส้นลวดเนี่ยกลับเข้าไปภายในสิบวินาทีนะครับผม เดี๋ยวทำการเปิดนะครับ ชักออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ มาดูไฟหน้าปัดครับ นี่นะครับ ไฟมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับผม เป็นการรีเซ็ตกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดสวิตช์กุญแจนะครับ หลังจากปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ถอดทุกอย่างออกแล้วก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิกับที่เก่านะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ ถึงแล้วเหมือนน้ำมันบางอยู่นะครับ อาจจะต้องถอดหัวฉีดมาเช็คดูนะครับว่าหัวฉีดจะตันหรือเปล่านะครับ ครับผมตอนนี้พอดีผมไม่ได้เช็คนะครับ ก็มันมีหัวฉีดเก่าอยู่นะครับ ก็ลองถอดเปลี่ยนนะครับ มันมีตอนนี้ผมมีหัวฉีดอยู่สามหัวนะครับ ก็มีหัว อันเนี้ยที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็นหัวเก่าเลยนะครับ ตั้งแต่ เอ่อเป็นหัวที่ติดรถมานะครับ ผมใส่ตัวเนี้ยแล้ว ปรากฏว่ารอบเครื่องเนี่ยมันสามารถตั้งได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เครื่องมันเร่งค่อนข้าง อ รอบเนี่ยสูงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับรอบเครื่องมันสูงขึ้นมานะครับผม อาจจะเป็นที่หัวฉีดก็ได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับผม เพราะว่าหัวฉีดสองหัวน่าจะเสียไปแล้วนะครับเพราะว่า เจอ น้ำมันนะครับดำเขาให้นะครับอันนี้นะครับเห็นไหม เราจะเห็นนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมถ้าเกิดว่ามันตันเนี่ยมันดำเราก็ซื้อตัวกรองน้ำมันเบนซินนะครับหรือว่ากรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยปล่อยไว้นานเกินไปนะครับหัวฉีดพังไปแล้วนะครับ โอเคครับเสียงเครื่องนะครับมันก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะทำการถอดหัวเทียนมาเช็คดูนะครับ นี่นะครับหัวเทียนนะครับ มันก็ ดีขึ้นมานิดเดียวนะครับ น้ำมันก็ยังแลบางอยู่นะครับ ครับผมสำหรับ เ เรื่องหัวฉีดเนี่ยผมก็อาจจะสั่งเป็นชุด ล้างหัวฉีดมาทดลองใช้นะครับเพราะว่า ตัวหัวฉีดเนี่ยผมเพิ่งจะเปลี่ยนไปนะครับส่วนตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือว่ากรองเบนซินของ msx รุ่นนี้นะครับที่แปลงไปเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะครับคือเราสามารถเห็น สิ่งผิดปกติได้ง่ายนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือเห็นแล้วแหละแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเป็น สิ่งสกปรก ขนาดนี้นะครับ ก็ต่อไปก็คงจะเลิกเติมปั๊มหยอดเหรียญนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเห็นได้เลยว่า น้ำมันที่เราเติมลงไปเนี่ยมันสะอาดหรือสกปรกนะครับผม โอเคครับถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ช่อง Jaabchai ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ